สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
มงคลกิตติ์ขอบใจกันจอมพลัง ที่รับฟังคำเตือนลั่น พวกพี่พอมีบ้าง ไม่ไหวให้แจ้งมา จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ เต้มงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์หรือเต้พระรามเจ็ดได้ออกมาโพสต์ข้อความล่าสุด ฝากเตือนไปถึงกันจอมพลัง ระบุผ่านเฟซบุ๊กฝากถึงน้องกันจอมพลัง ว่าถอยเถิดน้อง นายใหญ่สั่ง พี่ชายนายมาแล้ว นายไม่ถอย มัวเชื่อ เอฟ ซี มาก จำบทเรียนของทนายตั้มไว้ เคยดังขีดสุด เอฟ ซี ช่วยไม่ได้นะ คดีจะมาเพียบ ที่เตือนเพราะรักและห่วงใย น้องเป็นคนดีมาก แต่ควรรักษาชีวิตไว้ดูแลครอบครัว และประชาชนท่านอื่นๆ พี่รู้นิสัยนักการเมืองมาเฟียดี เขาจะเตือนครั้งเดียว พี่น้องเขาไม่สนเขาสนอำนาจอย่างเดียว ล่าสุด เต้เคลื่อนไหวอีกว่า ขอบใจน้องกันจอมพลัง ที่รับฟังคำเตือนจากรุ่นพี่คนมีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆอย่างพี่ พวกพี่พอมีบ้าง โดยเฉพาะทหารผ่านศึกนอก และในราชการ แม้อายุมาก แต่ประสบการณ์รบ มีครบไม่ไหวให้แจ้งมา พี่เต้พระรามเจ็ด อดีตโฆษกกรรมาธิการทหาร สี่ ปี ปกป้องคนดี ปกป้องคนของประชาชน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ